สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเซฟจาก Sonos Libra นะครับ ก็วันนี้เราอยู่ที่บูธ Netgear นะครับ กับ Crestron นะครับ ซึ่งเป็น partner ของเรานะครับ ฟังก์ชันของ Netgear เนี่ย ก็จะ compatible กับทาง Dante ซึ่งเป็น partner ของเราซึ่งอยู่ทางบูธฝั่งนู้นนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูด้วยนะครับ ก็สำหรับฟังก์ชันใหม่ของตัว Switch Netgear นะครับ ในปีนี้นะครับ ถ้าซูมเข้ามาดูใกล้ๆนะครับ ตอนนี้เราสามารถ assign สีนะครับ แบ่งเป็น VLAN ในพอร์ตได้แล้วนะครับ สีเหลืองเนี่ยจะเป็นทางของ Lighting นะครับ ส่วนสีฟ้าเนี่ยจะเป็นทางของ Product ของ Crestron นะครับ เดี๋ยวไปดูของ Crestron กันต่อเลยครับ ในทาง Crestron นะครับ ปีนี้นะครับก็มี AirMedia นะครับ เป็น Product ตัวชูโรงของทาง Crestron อยู่แล้วเอามาโชว์กันด้วย แล้วก็จะมีตัว Product ใหม่นะครับ ดี เอ็ม เอ็น วี เอ็กซ์ นะครับ สามแปดสี่ นะครับ สามารถส่งทั้งภาพ ส่งทั้งเสียง แล้วก็ทำ multi-view ได้ด้วยนะครับ ในปีนี้นะครับ ไฮไลท์ของ Dante นะครับ Dante Video นะครับ ตอนนี้เราสามารถส่งวิดีโอนะครับ ผ่านพอร์ต network หนึ่ง gig ได้แล้วนะครับ โฟร์ เค ครับสำหรับ Dante แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนะครับของ Dante ปีนี้ก็คือตัว Dante Director นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นเหมือน Cloud Base ของตัว Dante นะครับ ที่ทำให้เราเนี่ยสามารถรีโมทไปดูได้นะครับ ว่างานที่เราติดตั้งไป หรือว่าที่เรา operate อยู่นะครับ ที่เราเป็นคนทำงานอยู่เนี่ยทุกอุปกรณ์ของ Dante เนี่ยมันยังทำงานดีอยู่หรือเปล่า การ sync clock ทุกอย่างนะครับ เราสามารถรีโมทเนี่ยเข้าไปดูได้เลยผ่านตัว Dante Director นะครับสำหรับปีนี้